เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะแอบเอากาวไปหยอดใส่สิ่งของต่างๆเห็นมันทำอะไรอยู่เราจะเอาวันนี้ไปแอบใส่ไว้ให้ชีวิตไป
ไอ้เหี้ยหยอดกูไม่ว่าแย่งมาม่ากูเด็ก
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยคำเตือนเอ้ยคำเตือนเอ้ยดูแล้วกันหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ตื่นเช้าเตรียมของแกล้งเพื่อนกันนี่กาวหูช้างก็คือแผนของเราวันนี้นะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะแอบเอากาวไปหยอดใส่สิ่งของต่างๆเห็นมันทำอะไรอยู่เราจะเอาวันนี้ไปแอบใส่ไว้ให้มันเป็นไอ้หนูมือกาวเดี๋ยวผมจะมาทดลองก่อนว่ามันติดจริงหรือเปล่ากับดินสอแท่งนี้ รอมันทำปฏิกิริยา เฮีย
เหมือนมึงเหวออะ
ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้มันถึงเวลาที่กูต้องเอาคืนเดี๋ยวเราไปรอพวกมันมากันเลยดีกว่า
2 hours later.
รอเหยื่อรอเหยื่อ
สวัสดีครับเด็กที
สวัสดีครับ
คนอื่นอ่ะ
ยังไม่มีใครมา
กี่โมงแล้วเนี่ย
ซื้ออะไรมาวะ
กี่โมงแล้ว
เอาลูกดอกมาดิ
โอ้ ไม่แล้ว แม็กจอดกันกี่โมงครับ
ตามมันนี่
ผมไม่อยากตามแล้ว กลับมาเข้าห้องน้ำก่อน
มา แข่งกันคนละดอกดีกว่า
มึงปาก่อน คุณก็คงแพ้ผมแล้วแหละเพราะคุณได้3 ที
ปาดิ
กูปาแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยนี่ ปัญหาแก้
ปา
ยี่กูพยายามจะเอาออกเนี่ย มันเกินไป
ไหนดูดิ
กูว่าแล้ว
ไม่เดี๋ยวคุณช่วยผมแกล้งต่อ
อ๋อ
ช่วยผมแกล้งต่อโอเคปะ
ดีแล้ว
เดี๋ยวเราคนต่อไปผมไปหาของมาเลยโอเคปะ
โอเคโอเค
มาไอ้จ่อยมาแล้วแม่งทำกับข้าวทุกเช้าเดี๋ยวแม่งโดนวันเนี้ยมึงจะเป็นเชฟทั้งวันเพื่อน
กินไหมเนี่ยมาม่า
ไม่กินกินเลย ใส่ไม่ใส่
เอาจาน
เดี๋ยวกูคนให้มึงไปเอาจาน
ฝากไข่ด้วยมึงไม่ใช้ไม่ใช้ละ
จอยเร็วเดี๋ยวมันไหม้อะเนี่ย
แอบกินหรือเปล่าแอบกินหรือเปล่าฮะ
เร็วเดี๋ยวมันไหม้
โอ้ยไม่ โอ้ยตัดเลย เดี๋ยว
เทดิ เทดิ
ร้อนๆแปลก
ไม่มันร้อนเตา
ๆอ๋อใช่หรือเปล่า กูไม่ใช่อะ เห็นมือกูไหมเนี่ย
เฮ้ยจ่อยเพื่อน
อ๋อที่มึงปาลูกดอกแล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
แต่นี่
โอ้โห กูก็ว่าทำไมมันแบบมันโป่ง
นี่เดี๋ยวไอ้อ้วนเลยอ้วน
ไอ้อ้วนยังไม่มาไอ้อ้วนบอกกำลังมานี่อยู่เซเว่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็ถืออันนี้ไว้
ถือให้กูถือ เพื่อ
ก็มันเอาไม่ออก
2,000 years later.
เย้ ไปรอซะแล้วไปมีรถขับซะแล้ว
ไม่
แดดร้อน
ไอผี
เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหก
ยังแยกหม้อกันนะ
กินปะ
กินอย่างนั้นเลย
โอ้ยเทสไหม
อ้าวไม่เคยดูอังกอร์หรอ
เดี๋ยวนี้เขากินอย่างนี้แล้วแม็ก กินปะ โอ้ยชีวิตมีความสุขจริงๆนะมาหลังสุดมาถึงก็แดก
ไปรอในออฟฟิศเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไม่ค่อยถ่าย
ว่าเป็นอะ
เดี๋ยวหลับไหมฝัง
ไม่เดี๋ยวเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเราไปทาแบบเก้าอี้อะไรอย่างงี้ให้แบบติดตูดเลยแม็กอะเห็นปะ มึงก็แบบหลอกล่อมันลุกไปเพราะมันนั่งอยู่ข้างในที่ประจำมันอะ
นี่คือส่งไอ้มิกไป survey เหรอ
ส่งมิกไป survey รอมันมานกพิราบสื่อสาร
หลับ
อยู่
กูบอกแล้วเห็นไหมกูบอกแล้วอย่าไม่หลับ
ไม่เปลี่ยนแผนเลย
ทำไม
เอาแม่งนอนหลับ
มึงจะเอาหนักเลยเหรอ
เอาหนักให้มันติดที่นอน
แค่นี้ไม่พออีกเหรอ
แม็กหลับแม็กหลับแม็กหลับ
แอบแกล้ง
เดี๋ยวรอมันตื่นดูอาการมัน
A few moments later.
เดี๋ยวปลุกแม่งเลยไม่ตื่นสักที
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไอ้สัตว์
ทำงานเฮ้ย
เร็วลุกลุกเร็ว ทำงานได้แล้ว
เฮ้ยเราจะวิ่งไปดูทำไม
ทำไมล่ะ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มากันโอ้
ไม่ เฮ้ย
แม่กูจะวิ่งไปดูทำไม
ติด
เฮ้ย เอามือออกสิ เอามือออกสิ
กลายเป็นคนสัมมาคารวะดีซะแล้ว
เฮ้ยแม็กสวัสดีเพื่อน
เป็นเหี้ยอะไร
คนติดหม้อ
ที่มาถึงอ๋อ
ลมเจ็บแล้วว่ะเฮ้ยระวังเจ็บนะเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปล้างตักมันก็ไปล้างนะใช่ไหมมันก็
ให้กูไปล้าง
ก็เป็นไงครับวันนี้แผนการแกล้งของผม ถือว่าสำเร็จ เดี๋ยว ไปดูสภาพมันก็ตามมีตามเกิด
มึงโหดมาแบบไหนเนี่ย
ใครล้างได้ก็ล้างใครล้างไม่ได้ก็
หยอดแหวนทำไมวะ
ใช้ชีวิตไปวันนี้
ไอ้เหี้ยหยอดกูไม่ว่าแย่งมาม่ากูเด็ก
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะพื้นที่ในบนร่างกายกูเป็นรอย เหยาะแหวนกู
เฮ้ยแล้วมึงเอาออกแล้วปะเนี่ย
ไหน
สภาพ โวยเอ้ย
คุยไหม
นี่แหวนทองนะเนี่ย
เดี๋ยวเราน้ำมันพืชทาออก
แน่ใจว่ามันออก
ออก
แล้วมันที่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็อะไร
กูโดนมาแต่เช้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เข็มเหรอ
แค่เนี้ย
ไอ้จอยถ้ามันพลิกแทงเนื้อมา
อย่าทำตามมานะครับอันนี้ผมเล่นเป็นตัวอย่างว่าอย่าทำตาม
ไอ้แม็กไอ้นี่ช่วยได้ป่าวะเพื่อน
อุ้ยไม่ออก มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อออก
ออกแม่มึงสิสัตว์
เป็นแผลแล้ว
อุ้ยกูไม่ออกอุ้ยกูพยายามแล้วไม่ออก
ฝากกดไลค์
ฮะ
ฝากกดไลค์
อันนี้คือจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
โอ้
ก็ คลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์
คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้แกล้งอะไรอีก
เหี้ยเจียวน้ำ
วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ล้างเลย
กูล้างได้ยัง
ล้างเลยจบแล้ว
ให้กูล้างนะ
แล้วนะ
ล้าง
ไปล้างกันไหม
ไปเร็วไปดิ
เหี้ยร้อนมือ
เออร้อนมือปะ
เอ้ย
อะไรมึงออกล้างนี่
ไปด้วยดิมึงก็เอากูไปด้วยเลยเฮีย อันกูเบลเลอร์เลย
มึงโตแล้วแม่เพื่อน
มาแล้วกูก็โดนไอ้สัตว์กูแห่ขี้ตาจากที่บ้านตื่นเช้าตื่นสายๆ เพื่อมาถ่ายคลิปเฮียอะไรก็ไม่รู้